มันพูดกันมาหลายปีแล้ว แล้วต้องให้การสนใจให้การใส่ใจว่าเฮ้ยถ้ามันมีเสียงพูดกันมากๆเนี่ย
ค่ะ
มันจริงไม่จริงจะได้กลบกระแสการพูดนั้นเสีย
ค่ะ
ว่าไม่จริงนะคุณบุญชัยไม่จริงนะครับคุณอุบลไม่จริงนะครับคุณผล
ค่ะ
เอ่อมันเป็นหน้าที่ของเขานะครับบอก เอามาคุยดีกว่ามันหน้าที่เขายังไงเฮ้ย ได้ผิดกฎหมายได้ไง ตามมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเนี่ยเขาบอกว่า ท่านบอกว่า ทายาท ผู้มีส่วนได้เสีย
แพ่งและพาณิชย์พี่
แพ่งและพาณิชย์พนักงานอัยการ มีสิทธิ์ที่ร้องขอจัด
วันนี้พี่เขายังไม่อยากให้เปิด
มีสิทธิ์ร้องขอจัดการมรดก
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม
นะขอให้ศาลตั้งผู้จัดการมรดก
ค่ะ
ในประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่หนึ่งคุณป้อม
ค่ะ
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งของ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม
มาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเอ้าเขาตอบเรื่องของเขา
และก็ไม่เลิกทำ
ค่ะ
อ่ะไม่ไม่ตอบไม่เลือกทำนั่นเรื่องหนึ่งนะ แต่ถามว่าสภารู้ไหมว่าเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเรามันเป็นสิทธิ์ของเรามันเป็นสิทธิ์ของทนาย มันเป็นหน้าที่ของสภาที่จะต้องไปเรียกร้อง ถามว่านายก กรรมการกี่รุ่นแล้ว ไม่มีความเข้าใจอ่ะ เฮ้ยบุญชัยพูดอย่างนี้ไม่ได้ต้องมาคุยกันบอกผมคุยไม่รู้กี่รอบแล้ววันนั้นผมก็คุยไปลื้อเรื่องดูได้เลยที่ที่ประชุมคณะกรรมการใหญ่เดือนเมษาที่แล้วเนี่ยผมพูดแล้ว
ทีนี้ อืม
ว่าเขาไม่มีอำนาจแล้วผมก็พูดเปรียบเทียบเลยว่า เรื่องของเรื่องเนี่ยมาตราเนี่ย ที่อัยการนำไปใช้เนี่ยแล้วศาลก็เอาไปใช้ด้วยเนี่ย อันนี้เรื่องใหญ่เรื่องของอัยการไม่ตอบเรื่องของเขาเป็นสิทธิ์ของทนายความ
ค่ะ
ทนาย ถ้าไม่ใช่หน้าที่เป็นของคุณ
ค่ะ
นะ
ใช่
คุณก็ต้องปล่อยออกมาวางมือมา
ใช่
แล้วถ้ามันเป็นสิทธิ์ของทนายความ
ค่ะ
ทนายความก็ต้องรู้จักใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ใช่
อันนี้ ไม่ใช่ผมพูด เลื่อนลอย
ค่ะ
ผมมีหลักฐาน มีหลักเกณฑ์ไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์
ค่ะ
หลักเกณฑ์ทางกฎหมายที่ชัดเจนเลยว่า ถ้าเมื่อใด กฎหมายไม่ได้ให้หน้าที่กับอัยการ
อัยการก็ปฏิบัติไม่ได้
เขาก็ทำไม่ได้
อืม
แต่เขามาทำโดยเนียนๆว่ามันหน้าที่ของฉันนะ ต้องถามเขาตรงๆว่าหน้าที่ของเขาที่ชี้เฉพาะเรื่องจัดการมรดกตรงเนี้ย มันอยู่ตรงไหน จริงๆแล้วเขาตอบไม่ได้นะ ถ้าเขาตอบได้เขาตอบนานแล้ว ถ้าไม่ใช่หน้าที่เป็นของคุณ
ค่ะ
นะ
ใช่
คุณก็ต้องปล่อยออกมาวางมือมา
ใช่
แล้วถ้ามันเป็นสิทธิ์ของทนายความ
ค่ะ
ทนายความก็ต้องรู้จักใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ใช่
อันนี้ ไม่ใช่ผมพูด เลื่อนลอย
ค่ะ
ผมมีหลักฐาน มีหลักเกณฑ์ ไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์
ค่ะ
หลักเกณฑ์ทางกฎหมายที่ชัดเจนเลยว่า ถ้าเมื่อใด กฎหมายไม่ได้ให้หน้าที่กับอัยการ
อัยการก็ปฏิบัติไม่ได้
เขาก็ทำไม่ได้
อืม
แต่เขามาทำโดยเนียนๆว่ามันหน้าที่ของฉันนะ ต้องถามเขาตรงๆว่าหน้าที่ของเขาที่ชี้เฉพาะเรื่องจัดการมรดกตรงเนี้ย มันอยู่ตรงไหน จริงๆแล้วเขาตอบไม่ได้นะ ถ้าเขาตอบได้เขาตอบนานแล้ว ถ้าไม่ใช่หน้าที่เป็นของคุณ
ค่ะ
นะ
ใช่
คุณก็ต้องปล่อยออกมาวางมือมา แล้วถ้ามันเป็นสิทธิ์ของทนายความ
ค่ะ
ทนายความก็ต้องรู้จักใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ใช่
อันนี้ ไม่ใช่ผมพูด เลื่อนลอย
ค่ะ
ผมมีหลักฐาน มีหลักเกณฑ์ ไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์
ค่ะ
หลักเกณฑ์ทางกฎหมายที่ชัดเจนเลยว่า ถ้าเมื่อใด กฎหมายไม่ได้ให้หน้าที่กับอัยการ
อัยการก็ปฏิบัติไม่ได้
เขาก็ทำไม่ได้
อืม
แต่เขามาทำโดยเนียนๆว่ามันหน้าที่ของฉันนะ ต้องถามเขาตรงๆว่าหน้าที่ของเขาที่ชี้เฉพาะเรื่องจัดการมรดกตรงเนี้ย มันอยู่ตรงไหน จริงๆแล้วเขาตอบไม่ได้นะ ถ้าเขาตอบได้เขาตอบนานแล้ว ถ้าไม่ใช่หน้าที่เป็นของ ไอ้นี่อัยการมัน มันล่วงละเมิดวิชาชีพเรานะ
ค่ะ
ถามว่าเราเพิ่งพูดกันเหรอบอก
ค่ะ
เรื่องที่มันผิดปกติเนี่ย เรื่องที่มันผิดปกติเนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งพูดกันแค่ไม่กี่วันนี้นะ มันพูดกันมาหลายปีแล้ว แล้วต้องให้การสนใจให้การใส่ใจว่าเฮ้ยถ้ามันมีเสียงพูดกันมากๆเนี่ย
ค่ะ
มันจริงไม่จริงจะได้กลบกระแสการพูดนั้นเสีย
ค่ะ
ว่าไม่จริงนะคุณบุญชัยไม่จริงนะครับคุณอุบลไม่จริงนะครับคุณผล
ค่ะ
เอ่อมันเป็นหน้าที่ของเขานะครับบอก เอามาคุยดีกว่ามันหน้าที่เขายังไงเฮ้ย
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน